สวัสดีครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการ Suntaiyoo เกมนะครับผม วันนี้เราจะมาบอกกันว่ามีอีเวนต์อะไรมาบ้าง นี่ครับ อีเวนต์รวบรวมเหรียญช็อกโกแลตครับ ได้ เจ็ดสิบห้า อัน เจ็ดสิบห้า อันก็จะได้ตัวสมบัติระดับ A หนึ่งร้อยห้าสิบ อันได้เหรียญ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ตามที่เห็นรูปภาพนะครับ ได้เหรียญ สองร้อยห้าสิบ อัน ได้ booster ได้เหรียญ สี่ร้อย อัน ได้ตั๋วสมบัติระดับสูง สอง ส่วนเก็บครบ ห้าร้อยห้าสิบ อันได้คริสตัล สามสิบ นะครับ อ่า เป็นถือว่าเยอะอยู่นะครับผม เป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ กล่องจดหมายยังไม่เข้าไปดู นี่ครับ แล้วก็อีเวนต์สุดร้อนแรงครับผม อีเวนต์ login ครับ อีเวนต์ประจำวันครับ ได้คริสตัลด้วยนะครับ รวมทั้งหมดเป็นแปดครับ นะครับ แล้วก็ส่วนตานี้ครับ เราก็จะมากดเล่นสักตาหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัวแบล็คเบอร์รี่อันนี้เลยดีกว่า ใช้สมบัตินี่แหละ ก็มาลองเล่น ด่านป่าลึกลับดู ว่ามันจะได้เหรียญสักกี่เหรียญนะ ผมว่าโลกแคนดี้อ่ะมันจะได้อะไรเก็บอีเวนต์ได้ง่ายกว่านะครับโลกแคนดี้ครับ โลกแคนดี้เก็บอีเวนต์ได้ง่ายกว่า ผมว่าอย่างนั้นนะครับ เอ้ย อือหือ กระตุก เมื่อกี้ไม่งั้นได้หนึ่งแล้ว เจอแล้วเมื่อกี้หนึ่งเหรียญแต่อด อ่าได้ครับ เหรียญที่สองครับ แต่ว่าเมื่อกี้เก็บไม่ได้พลาดไปหนึ่งเหรียญนะครับ ตอนนี้ได้เป็นหนึ่งเหรียญครับ สองเหรียญแล้วครับ ซึ่งถ้าเราจะเก็บเหรียญให้ไวนะครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งนึกออกเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ตัวที่ใช้ไอเทมพุ่งความเร็วแสงนะครับ หรือว่าเพิ่มระยะความเร็วก็ได้ ที่เกี่ยวกับความเร็วครับ จากตัวสเก็ตบอร์ดหรืออัศวินอะไรอย่างงี้ครับ ส่วนเพจก็วางพวกไอเทมวิ่งความเร็วแสงครับ ตอนนี้เหรียญที่สามแล้วครับผม เหรียญที่สี่แล้วครับ เหรียญที่หกแล้วครับ อุ้ยอุ้ย พลาดอีกแล้ว ถ้าเราจะเล่นอีเวนต์นี้นะครับผม อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ขอย้อนหลังนิดนึงครับ ขออภัยนะครับผม สมบัตินะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็ ก็เกี่ยวกับลดเลือดช้าลงนะครับ เพราะเร็วมากไปก็ไม่ดีนะกะจะพูดว่าเพิ่มความเร็ว แต่เอาเลือดช้าลงดีกว่า อุ้ย มีการหยุดกลางกลางอากาศ นี่ครับ ได้สิบเหรียญครับ ขอบอกนะครับผม เมื่อกี้ที่ชนครับพ่อ โมแต่มองกล้องครับ ที่เมื่อกี้ชนไปสองทีนะครับ ก็มัวแต่มองกล้องครับไม่มองโทรศัพท์ข้างหน้า มัวแต่มองกล้องว่ากี่นาทีแล้ว ว่าถ่ายไปกี่นาทีแล้วก็มัน กล้องผมตอนนี้มันถ่ายได้ประมาณอยู่ยี่สิบนาทีนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแปด แปดกว่านาทีแล้ว มัวแต่มองกล้อง ไม่ได้มองการเล่นแล้วกดกระโดดย้ำๆไปอย่างนั้นน่ะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผม ถ้าเราจะใช้สมบัตินะ ขอย้ำอีกทีนะครับผม ใช้ลดโทษแล้วครับ ลดเลือดนะครับ แล้วก็คุกกี้ที่เราจะใช้อ่ะ แล้วก็ใช้คุกกี้ตัวนี้ ไม่ใช่ดิ เพจ เพจ เออพูดผิด เพจ เพจตัวหิ่งห้อย หรือ นี่ก็ได้ลูกแก้วจิ้งจอก วิ่งความเร็วครับ แล้วก็ส่วนคุกกี้เราจะใช้แล้วก็ ใช้คุกกี้แวมไพร์หรือคู่กับกระเทียมก็ได้นะ มันจะไว หรือเพทชิโอ นักแปรธาตุ ใช้ได้ โซดาคู่กับหัวใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะพุ่ง นะครับ ถ้าโซดาคู่กับหัวใจจะเยี่ยมมาก หรือคุกกี้ฮีโร่ นี่ก็ใช้ได้นะครับ หรืออัศวินเนี่ยแหละ หรือสเก็ตบอร์ด เฮ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ